สวัสดีครับ อยู่กับผมบอยเพชรยนต์กันอีกเช่นเคยครับ วันนี้จะพามาดูรถมือ 2 ที่น่าใช้มากๆอีกหนึ่งรุ่นนะครับ นี่เลยครับคือ Honda Jazz 1.5 V ปี 2019 สีดำคันนี้เลยครับ ราคาสบายๆนะครับ 410,000 บาท ฟรีดาวน์คันนี้ผ่อนเริ่มต้นแค่เดือนละประมาณ 7,000 บาทเท่านั้นครับ เดี๋ยวพาไปดูรอบคันกันแบบละเอียดกันก่อนเลยนะครับผม เริ่มกันจากที่ด้านหน้านะครับ ตัวไฟหน้าเนี่ยยังคมๆใสๆเลยนะครับ เป็นไฟหน้าฮาโลเจน มาพร้อมไฟเลี้ยวนะครับที่ built-in อยู่ในโคมเดียวกันเรียบร้อยแล้วนะครับ มีในส่วนของตัวไฟ daylight นะครับอยู่ด้านล่างนะครับ ครบถ้วนนะครับผมชิ้นงานการชนด้านหน้าไม่ได้มีรอยชนหนัก หรือว่ารอยบุบรอยลักยิ้มที่ฝากระโปรงมาใดๆเลยนะครับ ฝากระโปรงเดิมนะครับ ตัวถังเดิมไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมรับประกันนะครับจากทางบริษัทเพชรยนต์ของเรานะครับผมเส้นสายต่างๆ ยังคมยังสวยชัดเหมือนเดิม ไม่ได้มีรอยบุบไม่ได้มีรอยลักยิ้มนะครับผม นะครับตัวนี้นะฮะด้านหน้าฟิล์มมันเสื่อมสภาพนะฮะทางเพชรยนต์ของเราก็มีการแก้ฟิล์มให้ใหม่นะมันจะมีรอยสำลีหรือว่ารอยทิชชู่อุดไว้อยู่นะครับผม นะครับตัวรถสวยมากครับเป็นสีดำนะสีเดิมๆโรงงานเลยนะครับผม กระจังด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นสีดำเงานะครับสวยๆเลยดูสปอร์ตแล้วก็ดูเรียบหรูมากครับตัวถังเงาวิบวับแบบนี้เลยนะครับไม่ได้เคลือบอะไรเลยนะครับผมตัวไฟเลี้ยวก็อยู่ที่ด้านแก้มข้างเรียบร้อยแล้วนะครับกระจกมองข้างนะครับปรับไฟฟ้าเรียบร้อยนะครับส่วนตัวล้อแม็กเนี่ยของเดิมโรงงานเลยครับเป็นแม็กอัลลอยขอบ 15 นิ้ว ยางเสื่อมสภาพแล้วนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่ก่อนส่งมอบอีกทีนึงนะครับเพราะว่าเรานะดูแลแล้วก็เป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยมากนะครับเพราะว่ายางเริ่มลอกไปแล้วนะครับตัวประตูเนี่ยก็สีสม่ำเสมอกันไม่ได้มีสีโดดหรือว่ากลับสีใดๆมากุญแจ Smart Entry นะครับสามารถพกกุญแจไว้ที่ตัวแล้วก็ปลดล็อกรถนะฮะจะมีปุ่มตรงนี้สามารถปลดล็อกรถได้เลยนะครับ มาดูที่รายละเอียดสำหรับภายในคันนี้กันบ้างนะครับ คันนี้เจ้าของเดิมนะครับหุ้มในส่วนของเบาะหนังให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมถือว่าคุ้มมากๆถ้าไปหุ้มเองเนี่ยน่าจะประมาณตก 8,000 ถึง 10,000 บาทได้นะครับผมนะภายในสภาพสวยเลยนะเบาะหนังก็สภาพดีด้วยครับไม่มีขาดไม่มีเยินนะครับภายในก็ถือว่ากว้างขวางนะครับ feeling ทุกอย่างนะฮะยังแน่นยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์เลยนะครับพวงมาลัยนะครับเป็น multifunction สามารถปรับเครื่องเสียงได้นะที่ซ้ายมือพวงมาลัยนะครับมีโหมด Econ Mode ให้ได้ใช้งานนะประหยัดน้ำมันแป้นเบรกแป้นคันเร่งไม่มีรอยสนิมใดๆนะครับ มาพร้อมตัวเกียร์นะครับเป็นแบบ eCVT ขอเป็นเกียร์ CVT นะฮะหัวเกียร์สภาพสวย ไม่มีลอกไม่มีร่อนนะครับแอร์เย็นฉ่ำนะเครื่องเสียงเดิมเชื่อมต่อบลูทูธได้คอนโซลด้านหน้าสีไม่มีซีดไม่มีจางนะครับดูแลดีไม่ได้มีเอาไปจอดตากแดดจนสีซีดสีจางมาแน่นอนนะคันนี้สภาพกริบเลยนะฮะ ซอกประตูเดิมครับน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับ mark สีโรงงานอยู่ครบ แผงประตูเดิมสภาพสวยไม่มีช้ำจากการใช้งานหนักกระจกได้ระบบไฟฟ้าออโต้ให้ฝั่งคนขับนะครับวัสดุทุกอย่างยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับตามจุด mark สีหัวน็อตอยู่ครบนะครับไม่ได้มีการแกะซ่อมหรือว่าแกะไขแต่อย่างใดนะครับแล้วก็แน่นอนตามซอกประตูด้านหลังด้านขวานะครับน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับ label สติกเกอร์ตัวรถแนบสนิทเรียบเนียนครับไม่ได้มีพ่นสีหรือว่าสาดสีใดๆมานะครับ นะครับสภาพตัวรถสีดำใครที่เป็นสาวก Honda Jazz หรือว่าอยากได้รถใช้งานในเมืองประหยัดน้ำมันคล่องตัวแล้วก็อเนกประสงค์พับเบาะได้คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนครับ ห้องโดยสารถือว่ากว้างขวางมากครับนี่ครับเบาะยังสภาพสวยแล้วก็ไม่มีเยินยังตึงยังแน่นอยู่ไม่มีฉีกไม่มีขาดพื้นที่วางขาค่อนข้างเหลือเฟือครับนั่งได้สบาย นะครับซอกด้านหลังครับน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับมาร์กสีโรงงานอยู่ครบ แผงประตูเดิมเลยครับสภาพสวยไม่มีช้ำจากการใช้งานหนัก วัสดุทุกอย่างใช้งานได้เป็นปกตินะครับส่วนระบบเบรกระบบช่วงล่างระบบของเหลวต่างๆนะครับเดี๋ยวมีทีมช่างตรวจนะก่อนส่งมอบให้ทีหนึ่งนะแต่จริงๆมีการตรวจสอบตรวจเช็คแล้วนะครับว่ารถคันนี้นะเดิมแท้แน่นอนนะครับผมไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีตัดต่อ ไฟเบรกด้านหลังสภาพสวยเดิมครับไม่ได้มีรอยแตกรอยร้าวพวกโลโก้ตัวอักษรทุกอย่างอยู่ครบ นะกระจกเดิมแท้ Honda ไม่ได้มีการแกะเปลี่ยนนะครับผมมีที่ปัดน้ำฝนกระจกไล่ฝ้าให้ครบเลยนะครับ ด้านหลังถือเป็นจุดเด่นของ Honda Jazz เลยนะครับพื้นที่เก็บสัมภาระกว้างขวางนะถ้าไม่เพียงพอก็ยังสามารถพับเบาะลงไปได้นะครับ ตะเข็บเดิมน็อตเดิมนะครับไม่มีแกะไม่มีเปลี่ยนนะครับโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะครับ สีเดิมโรงงานทั้งคันนะครับไม่ได้มีการกลับสีเปลี่ยนสีมานะครับ ซื้อไปแล้วตรวจพบเจอภายหลังนะครับถ้าไปชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำยินดีรับซื้อคืนเลยนะครับ ล้อยางอะไหล่อุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงมีให้ครบนะครับ ล้อยางอะไหล่อยู่ตรงนี้นะครับผม ไม่มีรอยสนิมหรือว่ารอยการจมน้ำนะครับ พวกซีลซิลิโคนต่างๆนะฮะเดิมๆโรงงานนะครับต้องขออภัยด้วยในเสียงอีแอดนิดหนึ่งนะครับมันเป็นเสียงโฟม ครับนี่ครับทุกอย่างใช้งานได้เป็นปกติครับ สีดำนะครับก็นะฮะเงางามนะครับนี่ขนาดยังไม่ได้ผ่านการลงแว็กใดๆนะครับก่อนส่งมอบจะมีการเคลือบแล้วก็ลงแว็กให้ทีหนึ่งนะครับ เส้นสายด้านข้างฝั่งนี้เหลี่ยมสันยังคมยังสวย แผงประตูด้านหลังซ้ายสภาพสวยเดิมนะครับไม่มีรอยช้ำจากการใช้งานหนัก ตามซอกประตูด้านหลังซ้ายนะฮะน็อตไม่มีแกะไม่มีเปลี่ยนนะฮะมาร์คสีโรงงานอยู่ครบประตูไม่ได้มีการแกะซ่อมหรือว่ามีการชนจากด้านข้างมาแน่นอนนะครับ นะซื้อไปแล้วตรวจพบเจอภายหลังยินดีรับซื้อคืนเลยนะครับ อยู่ต่างจังหวัดมีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นถึงหน้าบ้านนะครับออกรถคันนี้ได้ง่ายๆนะครับ รายได้2เท่าของค่างวดซื้อคนเดียวจบนะครับผม คันนี้ก็ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 7,000 ขอรายได้สักประมาณ 14,000 15,000 นะฮะมาร์คสีโรงงานอยู่ครบ ห้องโดยสารกว้างขวางนั่งสบายนะครับ ซอกเดิมน็อตเดิมไม่มีแกะไม่มีเปลี่ยนมาร์คสีอยู่ครบ จุดแผ่นเพจตัวรถเดิมๆโรงงานเลยครับผมนะยังอยู่ครบถ้วนสมบูรณ์ รับประกันเลยนะครับซื้อไปแล้วตรวจพบเจอภายหลังว่าชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำยินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวน 100% นะครับ รถคัดคุณภาพมาให้แล้วนะครับสำหรับสาวก Honda Jazz ห้ามพลาดคันนี้นะครับ มาดูห้องเครื่องกันบ้างนะครับ เปิดฝากระโปรงมาดูห้องเครื่องกันครับนี่คือเครื่องยนต์ขนาด 1.5 ลิตร i-VTEC นะครับก็ถือว่าแรงพอตัวแล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับผม นะครับห้องเครื่องสภาพสวยนะครับไม่ได้มีรอยคราบน้ำมันไหลเยิ้มใดๆนะครับ เลขไมล์116,000 ก็ถือว่าไม่ได้เยอะนะครับสำหรับปี 2019 นะครับแล้วก็ใช้งานได้อย่างสม่ำเสมอนะครับเครื่องเดินเงียบไม่มีรอยเยิ้มไม่มีรอยรั่วซึมนะครับ โช้คเดิมนะครับน็อตต่างๆไม่ได้มีรอยแกะนะครับผมซีลเดิม ฝากระโปรงไม่เคยถูกแกะซ่อมทำสีนะครับหัวน็อตฝากระโปรงยังคมยังสวย นะในส่วนของเลเบลสติกเกอร์มอกนะครับยังอยู่ครบถ้วนสมบูรณ์ นะครับตามรูระบายความร้อนยังคมยังสวยไม่มีรอยบิดรอยเบี้ยวนะครับ โครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะครับเบ้าโช้คเม็ดอาร์ตเรียงตัวครบสวยงาม คานหม้อน้ำด้านหน้านะครับไม่มีรอยบิดรอยเบี้ยวหรือว่ารอยคดงอไปแต่อย่างใดนะครับผม สำหรับใครที่กำลังมองหานะครับรถ 5 ประตูขับดีประหยัดน้ำมันดูแลง่ายนะฮะแล้วก็ขายต่อได้ราคาที่ดีนะครับ Honda Jazz คันนี้นะฮะตอบโจทย์นะครับผมราคาอยู่ที่ 410,000 บาทคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น 7,000 บาทเท่านั้นนะครับมีบริการไฟแนนซ์นะครับให้ครบเลยนะครับจัดส่ง จัดเซ็นให้ถึงบ้านนะครับแล้วก็ส่งรถสไลด์ให้ทั่วประเทศนะครับสำหรับคนที่ไม่สะดวกเดินทางมารับรถนะครับสนใจโทรหานะครับเบอร์โทร 0831318826 หรือแอดไลน์เบอร์โทรนี้ได้เลยนะครับผมบอยเพชรยนต์ยินดีให้บริการครับ นะอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดนะครับรถสวยๆแบบนี้จากบริษัทเพชรยนต์เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ